มัน
มันป้าอ้อยบอกมัน
โอ้
เพื่อนๆให้ไปเก็บแอปเปิลนี่มันยังไม่ใหญ่เนาะป้าอ้อยเนาะนี่
มัน จะอันนี้ป้าเพิ่งเด็ดไอ้ให้มันเหลือสองกิ่งละสองลูกไง X thank you.
ดู สวัสดีแม่เอาบางปนปฏิซิมนะคะวันนี้แม่ก็คือจะกลับเข้าไปแฟลตในเมืองเนาะแล้วก็จะหอบหิ้วแตงกวายักษ์พันดกมหาโหดไปให้กับป้าอ้อยแล้วก็จะมีผักแพรวมีพริกเนาะแล้วก็ ไม่มีอะไรเยอะ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวแม่ก็คือทยอยเพาะต้นกล้าแล้วก็ปลูกผักอย่างอื่นเอาไปฝากเพื่อนๆของแม่ด้วยสำหรับป้าอ้อยป้าอ้อยจะเป็นคนเจียงใหม่เจ้าเนาะก็คือป้าอ้อยเป็นคนน่ารักแม่ไปที่ไรนี้แบบหอบของกินกลับมาทุกรอบเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่บ้านป้าอ้อยเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเด้อค่ะ ให้ฝรั่งหอบแตงกวามาให้ป้าอ้อย น้องแมว น้องแมวบ้านป้าอ้อยเหรอ
จ้าเปล่าเป็นแมวของบ้านหลังโน้น
อืม
แล้วลุงเขาตาย
อืม
ก็เลยต้องพามาอยู่
อ๋อ
สวนหน้าบ้านยังไม่ทำอันนี้ตอนเย็น
<laughs>
We have agency to come and validate the house in on Wednesday.
อืม
So just not much.
Into my world. Everything has to be filled.
Welcome to my world.
<laughs> ป่ะ
Welcome to Solihull. Come on.
อันนี้บ้านป้าอ้อย <laughs> ตอนไปให้พี่นกมันมืดแล้วมันไม่ได้อะไรเลยตอนเอาไปให้พี่นก
Thank you.
ป้าอ้อยก็จะของกินเยอะเหมือนเดิม
God. ฮะ
ป้าอ้อยจะของกินเยอะเหมือนเดิม
ไปดูหลัง
ป้าอ้อยจะโชว์สวนป้าอ้อยจะย้ายบ้านบ้านอาจจะรกหน่อย
จ้ะ
โอ้ยมีแอปเปิลด้วยอ่ะ
ด้วยกำลังออก
<laughs> นี่ไงที่
ผักครัว
เพื่อนเพื่อนให้ไปเก็บแอปเปิลนี่มันยังไม่ใหญ่เนาะป้าอ้อยเนาะนี่
มัน จะอันนี้ป้าเพิ่งเด็ดไอ้ให้มันเหลือสองกิ่งละสองลูกไง แต่ปีนี้มันสูงขึ้นนะเนี่ย
จะย้ายไปด้วยไหม
บอ เอา
<laughs> เดี๋ยวไปสวัสดีลุงก่อนป้าลงดินมันก็สวยอะป้า
ไป
ป้าอ้อยมีผักแพรวสะระแหน่
แพรวสะระแหน่
ขึ้นช่ายต้นหอม
ผักชีลาว
ผักชีลาวด้วยอะ
นี่ขึ้นช่ายฝรั่ง
อยากปลูกผักชีลาวป้าอ้อยเพราะว่ามันได้ใช้อ่ะ
ใช่
อันนี้มีดอกแล้วด้วยเว้ย
อันนี้เพิ่งเก็บไปเมื่อวาน นี่ทำดีไซน์ให้มันดูดีเฉย
เดี๋ยวมาดูผักป้าอ้อยป้าอ้อยมีผักสลัดด้วยอ่ะ
ผักสลัดแล้วก็ตรงนี้มีradish
ได้ดี
แต่ อันนี้คิดว่า
มันโตยังอ่ะป้า
มันยังไม่ออกหัวนะ
ยังไม่อ่ะเนาะเพราะว่าต้นมันเล็กๆอยู่เลย
มันใน
อันนี้ radish แล้วเหรอทำไมต้นมันใหญ่แท้
มันปลูกผิด
<laughs> มันปลูกผิดคืออะไร
ไม่เรื่องของเรื่องคือปลูกไม่เป็นอันนี้เพิ่งทำครั้งแรก
แต่ว่าอันเนี้ยดีแล้วเพราะมัน
อันนี้เขา
เรียกผึ้งแล้วก็ไล่แมลงเออ
ให้มาให้แมลงใช่ อันนั้นก็เป็นแครอทกำลังขึ้น
เออ
อันนี้คือเรื่องของเรื่องคือไอ้เนี่ยทำให้มันดูดีเพราะมันแคลกตรงนั้นไง
อืม
ก็เลยเอาดอกไม้มันลงให้มันดูแบบดี
อืม
อันนี้ต้นนี้ภูมิใจไทยทำ
<laughs> อันไหนเริ่มติดดอกแล้วเหมือนกันค่ะป้า
สูงสวยงาม แต่มีฝั่งโน้นเริ่มออกดอกแล้วนะนี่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 
ป้าอ้อยนำเสนอมากยังไม่ได้ไป ทักทายลุงเลย อันนี้พันธุ์สีเหลืองนะคะป้า
นี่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  สีเหลือง
พันธุ์สีเหลืองติดลูกแล้วเพื่อนๆนี่
นี่ไง พันนี้
เออเนี่ยไงดอกเยอะแยะเลยแล้วก็ ไอ้ที่กรีนเฮาส์อะดอกมันร่วงมันน่าจะร้อนด้วยอะไรเงี้ยป้าอ้อย
มันต้องน้ำถึง
อืม
อันนี้ต้องเคลียร์ กำลังเคลียร์
นี่ลุงกับป้าช่วยกันเคลียร์หลังบ้านเพราะว่าขายได้แล้วยัง
ยังต้องให้เข้ามาดูวันพุธ
อ๋อเขามาดู
จ้ะ อันนี้ก็ทำใหม่เพราะว่า มันเป็นไอ้ที่ไดรเวย์เก่า
อืม
เมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นรกมากไง
อืม
ก็เลยทำให้เป็นมุมบาร์บีคิว
อืม
อะไรไม่รู้เนี่ย
ไอ้แบล็คเบอร์รี่ป้าหรือเนี่ยแบล็คเบอร์รี่เออที่ไหนก็แบล็คเบอร์รี่
ใช่ผักปะเนี่ย ใช่ผัก ถ้าไม่รู้ต้องคือคิดว่ามัน ถ้าทำไม่ต้องเป็นสวนแบบว่าเขาเลยนะต้องหาที่เกาะให้มันหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อุ้ย
แต่จะให้มันดูดีไง
มันขยายพันธุ์
เหรอ
เออป้ารื้อออกอ่ะดีแล้วเพราะว่ามันจะมาอีกเรื่อยๆแหละ
อันนี้ใช่ปะ
ด้วยหมดเลยค่ะ
เหรอ
เออมันเป็นวัชพืชไง
อ๋อ
<laughs> มันเป็นผลไม้ที่เป็นวัชพืช
แทนป้าคือตรงนี้จะเป็นมุมให้แมลงมาไง
อืม
เพราะว่าแมลงมาแล้วตรงนี้จะเป็นมุม อะไรนะ ขยะเขาเรียกนะคือปุ๋ยอ่ะ
เออ ป้าอ้อยเอาผงกาแฟให้เอาให้มันดียังไงคะป้า
เขาบอกว่ามันเพิ่มความร้อน
อ๋อมันจะได้
คือ ที่ดูมานะ
ไอ้นั้นเป็นปุ๋ยไวขึ้นอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ ที่ดูมาเขาบอกว่าให้เอาเขียวแล้วก็ให้เอาน้ำตาลที่เขาบอกนะ
อ่า
แล้วก็เขียว <laughs> แล้วก็น้ำตาล
<laughs> เราไม่มีเวลาไปทำขนาดนั้น
แต่ว่า เราไม่รู้ไงพี่นี้มันตัดเยอะขึ้นเยอะขึ้น
เออ
ก็เลยจะทำให้มันดูดี
ป้าอ้อยบอกมันเป็นผลไม้เหรอคะป้า
ใช่ Green Arcade
กรีนอาร์เกตอ๋อนี่นี่นี่ป้ามันจะออกเป็นสีม่วง
บอกสีเขียว
ทำไมอ่ะ
เนี่ยแค่นี้แหละ
<laughs> แค่นี้แหละ
แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่ง
นึกว่า มีลูกเดียวทั้งต้น
มือมีเมื่อกี้ป้าเห็นมันเพิ่งออกนะ
อ๋อนี่ไงป้า
มันเพิ่งออกนั่นอยู่เนี่ย
มันกลืนจนมองไม่เห็นนะคะป้า
ดูป่ะ แล้วทาง
กรีนอาร์เกตเหรอ
นี่ ใช่มันเขาเรียกว่า Green Arcade
มันกินได้ยัง
มันเป็นผลไม้โบราณ
ผลไม้โบราณ
มันต้องสักพักหนึ่งถ้าเราไม่เก็บมันจะนิ่มแบบนิ่มเละไปเลย
อ๋อ
เห็นละมันขึ้นอยู่นะเมื่อกี้
โอ้ยเยอะอยู่นะป้า
มันกลืนนะ
มันกลืนมองไม่ค่อยเห็นนู่นไอ้นั่นนะเป็นพวงเลยป้า
นี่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 ยังรัดเด็ก
เวลาสุกมันเป็นสีอะไรนะป้าบอกเมื่อกี้นะชิมได้เลยไหมทั้งนั้น
สีเขียวนี่แหละ บอมันดำไอ้มันอันนี้อยู่นะมันจะออกแบบ อย่างเงี้ยออกเงี้ยถ้ามันจะสุกนะ
เอ๋ ยังกินไม่ได้
กินไม่ได้ที่บ้านนี้ก็มีสองต้นนี่แหละ
อืม
เมื่อก่อนต้นนี้มันเป็นไอ้นั่นนะเขาตัดไป
มันคืออะไรคะ
เห็นบอก Victoria plum
อ๋อ Victoria plum เดี๋ยวขึ้นรูปให้เพื่อนๆดูค่ะป้า
มันใหญ่จัง เห็นความใหญ่มันไหม
เออ
แล้วเขามีลูกพิการยังไงอะไรไม่รู้ประวัติเขานะ
อ๋อ
เขาก็เลยตัดไปเพื่อให้มันโล่งไปหมด
อืมอืม
ป้าก็เลยมาทำเป็นให้อะไรนะ bird bath
เออ ไม่ต้องใส่ถุงค่ะป้า แล้วลูกชิ้นมาอีกแล้ว
ไม่เพราะว่ามันจะได้เก็บความเย็นไปด้วยไงเผื่อมันร้อนไง อันนี้คือป้าชอบอันนี้
เอา
sweet apple นะอร่อยมาก
อืม เอาถ้า
Michael can you hold it
crab apple มาจะเอาไหม
เอา
<laughs> จิ้มพริกเกลือ
อันนี้เป็นไอ้เพิ่งทำเนอะกินได้พรุ่งนี้เนอะ
ใครทำนะ
ป้าทำ
อุ้ย
เนี่ยหมู
ป้าโถ
ซาวพอ
ป้าอ้อยทำฝรั่งเคยทำอยู่นะป้า
ใช่ไหม
เออ
You speak any Thai?
ทำมันวัน เนี้ย
Not really, but I've
ทำตอนเช้านี่พรุ่งนี้กินได้
That's a few more than me.
อันนี้เป็น
<laughs>
มักกะโรน
That's at least 50% more than me.
ีแกงเขียวไก่นะ
มักกะโรนีแกงเขียว
<laughs>
คือมันอยู่ใน freezer นะตัวเอง
อืม
ป้าจะได้อันนี้
Well, really,
อันนี้ขนมเพื่อนทำอร่อย อาจารย์เปิ้ล
I've tried with Thai.
อาจารย์เปิ้ล
อร่อย
ยังไม่ได้ไปเจอ อาจารย์เปิ้ล
When you're already worn out,
เลยอ่ะ
อันนี้ก็อาจารย์เปิ้ลทำนะ
and then you're trying to
มี
อ๋อ
learn
ไอ้
I know.
something, and it's like you can't even follow a day.
เรียกอะไรนะ ลืม ขนมเทียน
I learned German a long time ago, but I
ขนม ใส่ไส้
เทียน กับ
still pick a bit of German. But
สอดไส้เหรอใส่ไส้ไม่รู้
you know, I've struggled with maths, so I think
ใส่ไส้ โอ้ ยลาปากตลอดมาหอบแต่ของกิน
อร่อยมากอันนี้อร่อยมาก
again.
ไปเนอะเพื่อน
<laughs>
ของอาจารย์เปิ้ลอันนี้อร่อยมาก
ๆอืม
โปรโมชั่น
อืม
เห็นไหม
Thank you.
You're welcome.
มาหอบกลับ แทนที่จะเอามาให้มาหอบกลับ
Thank you for cucumber.
It's not a problem.
Yeah. Darling, you see?
Yeah, look at that.
Very big. Thank you.
Giant cucumber
Thank you for the giant cucumber.
Yeah, don't thank me, thank the fish.
<laughs>
<laughs>
<laughs> They did all the work.
I will give it away for lots of friends in
Yeah, it's fine.
the other house.
Yeah.
X, thank you.
เออดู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 
<laughs> Nice one.
อืม
Oh, dear.
อันเดีย
กินยังไงก็กินไม่หมดหรอกป้าอ้อย
เนี่ย โอ้ตาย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 
ป้าอ้อยเอาไอ้อะไรนะผักแพรวที่มีรากๆอ๋อพี่ขี้หนูคือมันไอ้นั่นนะป้าน้องไม่ได้ล้าง
โอ้พริกขี้หนู จ้ะ เก่า เหรอ
เออป้าล้างเนอะ
มันทำขายได้นะ ปลูกขายได้
อันนี้เก็บไอ้ต้นเดิมใช่ไหมป้า
เออ
อาทิตย์ที่แล้วน้องเก็บแล้วก็อาทิตย์เนี้ยมาอีก
We can sell this one
Yeah, it's fine.
because people need
Yeah.
เก็บ
from
No, we can
แค่ต้น
Thailand
grow those in the greenhouse because we
เดียวอีกต้นหนึ่งไม่ได้เก็บ
and it's very very expensive.
keep them Yeah, I know.
เทสโก้อ่ะ
ป้าผักแพรว darling this one
What's that one?
<laughs>
Huh? This is the Thai Vietnamese mint.
เออ Vietnamese
I'm going to say it's not.
Yeah. It's the same one, darling. That is the last lot.
ดูป้าอ้อยเอามาแช่น้ำก่อนลงปลูก
ใช่ อันนี้คือเราจะเอาไปให้เพื่อนแล้วมันยังไม่ได้ไปถึงเขาก็เลยแช่น้ำไปก่อน
ทำไม
ยาวมาก
ป้าอ้อยเก็บยังยาวๆไว้อะ
ยาวมาก
ประมาณอาทิตย์หนึ่งลงดินกำลังดีอะน้องว่า
อันนี้มันต้องมันตัดได้อีกไหมเนี่ย หรือว่าลงได้เลย
ตัดได้ค่ะป้า
ตัดได้ใช่ปะ
มันยาวป้าอ้อยเก็บ ไว้ทั้งยาวๆเลย
Big one. มันมันมัน
มันป้าอ้อยบอกมัน
โอ้ มันมันมัน
แอปเปิ้ลน้อยต้องไปกินใต้ต้นนะ
ฮะเออไปกินใต้ต้นเลย มันไม่มีรสอะไรอ่ะ
Is it sweet or is it
มันไม่ sweet มันไม่ sour
มันไม่ sour มันไม่ sweet
เออ มัน in the medium. I don't know what to describe
มันก็มีรสของมันอยู่นะ
นะ
รสเปรี้ยวนิดๆคือนิดๆแค่นั้นอ่ะ
เออ แล้วก็ไม่หวาน I don't know the name of I forgot the name of this one. It's when it's ripe, it's not ripe, it's just
มัน กรอบกรอบดี มากอ่ะ
one side red, the other side green.
Yeah. All right.
But for me it's no taste compared to the sweet apple or the cooking apple.
No.
<laughs> อร่อย
Yeah.
I think at the new home
กินพริก เกลือป่ะอ้อย
I gonna แตงกวาเนี่ยเราจะหั่นครึ่งแล้วก็ขูดขูดแบบขูดเงี้ยเขาเรียกซ่ามาแตงทางเหนือ
อืม
แต่แตงกวาเราจะขูดนะพอช้อนขูด
อืม
หั่นครึ่งแล้วก็ขูดขูดขูด
ส่งรูปให้ดูด้วยนะ
ฮะ
ส่งรูปให้ดูนะ
ได้
ไม่ต้องตอนวิธีทำก็ได้ส่งแต่รูป
ซ่ามาแต่ง แต่มันต้องใส่นั่นนะ อะไรนะ มันต้องใส่น้ำปู
อืม
มันสูงมาก นี่ต้องเอาไม้ค้ำมันนะเนี่ย
เออ
เอาไม้ค้ำต้องเอา
เดี๋ยวลมแรงๆมา
ใช่ต้องเอาไม้
ว่าดอกอะไรมันกลิ่นหอมๆอะ
ฮะ
อะไรหอมๆ
ใช่เหรอ นี่สิ
อันนี้น้องแมวจรจัดที่ป้าอ้อยพูดถึงปะ
จ้ะ
นี่ มาอยู่กับป้าอ้อยยาวเลย
เมียว เมียวมิซี่
มิกซี่เหรอ
มิตซี่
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 ไอที่แปลว่าเป็นมิตรเหรอ
ใช่ใช่
<laughs> แปลว่าเป็นมิตร ป้าอ้อยบอกปีหน้าเลยเพื่อนๆให้พาไปเก็บเชอรี่
Yeah. Nice to see
ใช่เขาชวนไปหลายปีแล้วแต่ไม่ไปสัก ที
So where you going?
ก็เป็นสวนเลยเหรอป้า
No. Place that's
เหมือนกับ Have your own ที่
From here.
โอ
เขาทำกันแถวนี้แหละ
้ อุ้ยลาป้าอ้อย
จ้ะโอเคจ้ะสวัสดีจ้ะ
ขอบคุณมากค่ะป้าอ้อยสำหรับของฝากเนาะ
โอเค
เดี๋ยวลาป้าอ้อยไปหลายรอบแล้วป้าอ้อย bye bye ให้เพื่อนๆ
บ๊ายบายค่ะ
เกณฑ์ลุงลอย
You will be handsome in the clip.